ความเป็นท้องถิ่นน่ะมันคือการรุ่มรวยทางวัฒนธรรม
ลืมศิลปะของล้านนาไป ลืมศิลปะของทางอีสานของทางใต้ไปว่ามันมีความสวยงามเฉพาะที่ของมัน การสร้างเครือข่ายจากคนนอกศูนย์กลาง เพื่อทำให้รู้ว่าเราใหญ่ขนาดไหนเราก็เจ๋งอยู่แล้ว
ข้ามไปเลยไอ้เรื่องส่วนกลางเนี่ยเล็งลูกศรออกไปข้างนอก เราต้องการทำให้อาเซียนหันมามองเราด้วยซ้ำส่วนกลางนี่คือปล่อยให้เข้าเหี่ยวไป
มันเริ่มมาจากการที่ เรารู้จักกันมาก่อน จากการ activity ของแต่ละพื้นที่อย่างเช่นผมไป residency ที่ขอนแก่น เพื่อนที่ขอนแก่นก็มาแสดงงานที่ปัตตานีเพื่อนที่เชียงใหม่ก็มาแสดงงานแล้วพอเรารู้จักกันแล้วเริ่มพูดคุยกัน แล้วเราก็มีไอเดียหรือมีสิ่งที่เขาเรียกว่าได้รับผลกระทบจากการเป็นศิลปินภูธรเหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้างั้นถ้าเราจะต้องพูดถึงความเป็นภูธรถ้าเราจะต้องต่อสู้กับความเป็นศูนย์กลางนิยม เราจะต้องทำยังไง ก็เลยเกิดการรวมกลุ่มกันตอนแรกก็ไม่กี่คนละ
ถึงเวลาที่เรากลับไปมองเนี่ยพอที่ปัตตานีทำล้านนาทำอีสานทำปุ๊บเฮ้ยมันน่าสนใจมันมีกิจกรรมที่แบบรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกหวือหวามันเหมือนมีสัตว์มีเห็ดป่าโผล่มาในภูมิภาคที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นพอมันโผล่ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจที่ผมมองว่าเห็นอนาคตมันทรงพลังมาก
เราใช้การรับรู้ที่มัน connect กับคนในพื้นที่จริงๆอ่ะมันสัมผัสถึงสิ่งที่เขาจะสื่อกับเราได้มากกว่าการที่เราจะไปเล่าเรื่องที่มันใหญ่ แต่เราพูดใน ฐานะของข้อมูลที่เป็น small narrative ซึ่งมันเล็กมาก แล้วก็สามารถ connect กับพื้นที่ได้
ความเป็นท้องถิ่นน่ะมันคือการรุ่มรวยทางวัฒนธรรมมันอยู่ที่ว่าเราจะหยิบจับวัฒนธรรมหรือเราเห็นสิ่งที่มันอยู่ในชุมชนของเราดึงมันออกมาเป็นงานอาร์ตได้ยังไงมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้การมารวมตัวกันครั้งนี้มันแข็งแรงและมันสามารถที่จะส่งต่อโอกาสขยายโอกาสหรือทำให้ไม่ใช่แค่คนในพื้นที่รู้จักงานในพื้นที่ตัวเองแต่เป็นการที่คนที่ใดก็ตามเรียนรู้วัฒนธรรมหรืองานของในเครือข่ายอันนี้เราว่ามันเป็นความรุ่มรวยของ material ที่เรามี
ลืมศิลปะของลานนาไปลืมศิลปะของทางอีสานของทางใต้ไปว่ามันมีความสวยงามเฉพาะที่ของมันแต่ว่ามันเลือกเฉพาะแค่ความงามก็ศูนย์กลางของมันแล้วก็ทำให้มูลค่ามันเยอะกับมันก็ตรงนั้นน่ะการสร้างเครือข่ายจากคนนอกศูนย์กลางเพื่อทำให้รู้ว่าเราใหญ่ขนาดไหนแล้วจะทำให้เขาเหลียวมองเราโดยที่เราไม่ต้องแคร์เขาหรอกเพราะว่าเราก็เจ๋งอยู่แล้ว
ภูธรคอนเน็กใช่ไหมอ่ะเพราะเราไม่เคยไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยเราเป็นคนที่อยู่เชียงรายแต่เดิมเลยครับการสร้างภูธรคอนเน็กเนี่ยมันเลยเป็นเหมือนโอกาสของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือเราก็อยากจะสร้างพื้นที่เพิ่มเติมในการที่มาทำงานด้วยกันเราอยากจะให้สร้างอำนาจต่อรองเพื่อที่จะเข้าถึงทุนหลักๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันก็มีทุนมาเยอะแหละในไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากที่ฟังหลายๆคนพูดก็คือเหมือนเราสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้น้อย แล้วมันด้วยเพราะอะไรมันแบบปัจจัยอะไรอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าการรวมตัวกันมันน่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือสร้างแรงคานได้นิดนึงเพื่อให้เขาหันมามองอะไรอย่างเงี้ย
ภูธรทางเนี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นการ connect กัน มันก็ทำให้เห็นว่านอกจากทุนแล้วถ้าเกิดเราไม่รอตัวส่วนรัฐเนาะว่าเขาจะ support เราไหม มันก็มีประเด็นหลายๆอีกประเด็นที่เกิดขึ้นในวงสนทนาที่เนี่ยค่ะ ก็คือมันมีเรื่องการ sharing เป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ แชร์ทักษะเวลา คือในอนาคตก็ไม่รู้แหละว่าแต่ละคนน่ะมันก็ไม่สามารถลงทั้ง3อย่างมาเนี่ยพร้อมกันได้ มันก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงหลังจากนี้หลังจากวันนี้เป็นต้นไปว่าแต่ละคนมีวิธีที่จะนำไปปรับใช้ยังไงให้มันเกิดกลุ่มขับเคลื่อนเงี้ยต่อไป
ผมเลยมองว่าพอเขาเริ่มมาทำเป็นภูธรคอนเน็กเนี่ยมันจะยิ่งแข็งแรงขึ้นมันเหมือนเครือข่ายที่มันแข็งแรงขึ้นที่เรา มันไปอะไรเหมือนไปขิงส่วนกลางซ้ำผมไม่ได้มองแบบนั้นคือผมมองว่าข้ามไปเลยไอ้เรื่องส่วนกลางเนี่ยเล็งลูกศรออกไปข้างนอกเป้าหมายต่อไปคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือเราต้องการทำให้อาเซียนหันมามองเราด้วยซ้ำมันเป็นภูธรของภูมิภาคเอเชีย
ภูธรคอนเน็กเนี่ยคือการเข้าไป เปลี่ยนแปลงพื้นที่ mindset หรือวิธีคิดหรือกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรืองานสร้างสรรค์แม้กระทั่ง subculture ที่เป็นท้องถิ่นเนี่ยให้มันเปลี่ยนมุมมองไปเพื่อจะให้เห็นตัวอย่างว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียงไม่ต้องเป็นต้อง center แต่ถ้ามันสามารถเชื่อมโยงกับชุมชนเชื่อมโยงกับพื้นที่ได้เราคิดว่าอันนี้คือจุดสำคัญพอเราพูดถึงสตูลอย่างเงี้ยถามว่า art scene ในสตูลเป็นไงไม่มีใครรู้จักพูดถึงฉะเชิงเทราศิลปะฉะเชิงเทราเป็นยังไงเหรอเฮ้ยไม่มีเลยไม่มี mindset เหล่านี้เลยเพราะว่าเราไม่เกิดการเอา subculture ของท้องถิ่นเนี่ยขึ้นมาให้มันเป็น main หลัก
มันแค่เริ่มนะคะตอนนี้ <laughs> มันแค่เริ่ม
มันแค่เริ่ม แค่เริ่ม
แล้วเราคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วเราอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันทำภูธรคอนเนคนี่แหละไปด้วยกัน